สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ นะ วันนี้นะก็มาถ่าย เครื่องเสียงเนาะชุดเขาดาวปีใหม่ให้ FC ได้ชมแต่วันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ วันนี้มันแค่ยี่สิบแปดเองพอดีเมื่อคืนผม ตั้งตู้ลำโพงเสร็จถ่ายคลิปไปชมไปแล้วแหละนะแล้วก็ ตอนดึกๆไล่สายไฟลำโพงเสร็จสายลำโพงอ่ะเสร็จแล้วก็เลยอ่ะ เอาค่อยๆ power ที่มาตั้งทีละแท่นสองแท่นไปนะ ก็เลย ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะ เมื่อคืนก็ได้ test อยู่ test ประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มนะ พอเสร็จแล้วก็ ประมาณห้าทุ่มอ่ะผมผมต้องปิดแต่ว่าผมเปิดเรื่อยๆนะไม่ได้เปิดดังนะครับ นี่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะเออเกรงใจ บ้าน รอบใกล้นะบ้านใกล้เรือนเคียง นะก็ เย็นๆนะเดี๋ยวเย็นๆจะเทส เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปชมนะ ก็วันที่วันนี้ก็เป็นวันที่แปดเนาะ ใช่ไหมวะ เออเออยี่แปดยี่แปด ยี่แปดไม่เท่าไหร่ FC ปีที่แล้วตั้งไวไปหน่อยนะ แล้วมีคนตายด้วยก็เลยอ่ะไม่ได้เปิด เข้าดาว ก็ไม่เป็นไรนะปีนี้ ใครไงไม่ก็ช่างนะ ผมมี FC นะ เข้าใจนะ ให้กำลังใจนะ ขออนุญาตเอ่ยพี่เอ่ยชื่อพี่นะเออพี่ เด็กใต้บ้านๆแนะนำผมดีนะ แล้วก็ให้กำลังใจผม ก็ขอบคุณพี่มากนะปีนี้ผมไม่สนใจอะไรแล้ว แล้วก็ไม่มีคนตายตรงนี้ด้วยนะปีนี้นะ ผมก็จะเปิดแรงนะเวลาผมถ่ายคลิปเนี่ยแหละ FC อย่าให้ FC ได้ฟังอ่าอะไรนะอ่าสมรรถนะของเสียงนะเออ <laughs> แม่เคยได้ยินแต่เป็นรถนะเออ ได้ยินเสียงว่ามันเป็นยังไงแบบไหนเนาะ เออ แต่เสียงมันเป็นยังไงนะ มันก็จะเหมือนเหมือนกับปีที่แล้วนั่นแหละนะที่ผมทำคลิปไปสิบกว่าคลิปนะ ก็เซตเดียวกันอะไรเหมือนเหมือนกันหมดนะผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย อี คิว ยังไม่มีเลยนะนะ <coughs> นี่พอผ่อนมอไซค์หมดนี่เดี๋ยวรถใหญ่ก็มาแล้วนะ เออแต่ผมไม่ได้ส่งหรอก แม่เขาส่งนะอีกคันหนึ่ง ต้องมาแก้ เออขอไปแล้วต้องมาต่อภาษีต่อทะเบียนรถอีกนะ เซอร์วิสในจุดต่างๆ ก็ น่าจะ หมดเยอะนะ <coughs> มีหน้าก็กะว่าจะซ่อมตาหวานไปด้วยนะ ก็ขออภัยนะครับนะที่นอกเรื่องไปหน่อยเนาะ เออ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องจริงจังอะไรมากนะ เออ นะ เดี๋ยวคลิปรีวิวนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกคลิปหนึ่งแยกไปเลยนะ โอ้ผมก็จะไม่นอกเรื่องเลยนะ เออ ก็เหมือนเดิมนะครับนะมี mix ของซาเบสนะ รุ่น เอ็ม จี พี ขีด หก เอ็กซ์ นะครับนะ mix เหมือนเดิม อ่า แล้วก็ power นะ ใช้สีแท่นนะ แล้วมาที่ คอร์สก่อนนะ คอร์สเป็นคอร์สสามทางนะ ของโปรยูโรติกนะ รุ่น ซี อี ขีด สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะ ใช้เป็นสามทางแล้วก็มีรางปลั๊กไฟนะ มีปรีนะ ปรีนะครับ <coughs> แล้วก็มี power นะ สีแท่นนะ ก็คือ ทั้ง เอ็ม เค ซี Pro สองพันห้า เอ็ม เอ สองพันห้า นี่คือจะ ใช้มาจากคอร์สตัวนี้นะ สามทาง ไอทางที่สี่เนี่ย ตัวเนี้ย ผมจะใช้ปีรถยนต์นะ เป็นตัวคุมโทนนะ เออ ผมเอามาเล่นเป็น mid-low ไง ผมบ้า mid-low นะ ปีนั้นที่ว่าได้เซ็ต power คอร์ส mix มาเนี่ยคือแบบ ฟังสามทางมันก็ดีนะ แต่มันเรียบไปสำหรับผมมันต้องมีแบบ มันจี๊ดจ๊าดหน่อยนะ ก็เลย ปีที่แล้วที่ว่าไม่ได้เปิดแป๊บๆอะไม่ได้เปิดแป๊บๆอะก็เลยเพิ่ม mid-low ขึ้นมานะ แต่ตู้ไม่ใช่ทรงนี้นะ เป็นตู้อีกตู้หนึ่งตู้ mid-low แล้วก็ทำตู้ให้เหมือนกันเลยนะ ไม่ได้ทำให้เหมือนกันเลย เอฟ ซี เอาตู้เก่ามาใช้นะ ลดเบสข้างละสี่ สิบสองนะ เหลือให้เหลือข้างละสาม แล้วก็ตู้หนึ่งอะไปทำเป็น mid-low เลยนะ <coughs> นี่ก็ปลั๊กไฟนะปลั๊กไฟ <coughs> หลังตู้ก็จะประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เห็นว่าสองตู้ที่ไม่ต่อสายเข้าไม่ใช่อะไรนะ ผมต่อตรงนะ เออ เดี๋ยวไม่แน่บ่ายแก่ๆก็จะมาเปิดเบาๆนุ่มๆให้ฟังเรื่อยๆนะ เออ นะ ก็ประมาณนี้นะ หลังตู้นะครับ เออขออนุญาตนั่งแล้วกัน เอฟ ซี เอฟ ซี ก็จะถามอีกเออ ว่าผมต่อยังไงนะ เอาง่ายนะ Power เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย นะที่เป็นขับซับเบสนะก็ ข้าง Channel B นะก็จะเป็น สิบห้า สามดอกนะมีตู้ อ่า เจบิน ดอกโกโบรินะโครงหล่อหกร้อยวัตต์ นะแล้วก็ อ่าดอกอะไรยูโรยูโรเนี่ยคู่หนึ่งเนี่ยสิบห้า สามดอกเนี่ยเข้า เอ็ม เอ ไปเลย ข้าง Channel B นะ แล้วก็ Channel B Channel A นะก็จะเป็นดอก นี่ซับโปจนนะสิบสองดอกหนึ่งแล้วก็ตู้เสียมตาลเนี่ยเป็นดอกคานิเหมือนกันแต่ว่าคนละรุ่นนะ ยี่ห้อคานิเหมือนกันแต่คนละรุ่นนะก็สามดอก เข้าเข้า เอ็ม เอ ไปนะ แล้วก็เอ่อ mid low นะ mid low ก็จะเป็นนี่ นี่อบอ้อมสี่ร้อยวัตต์ นี่ก็อบอ้อมสี่ร้อยวัตต์นะ ข้างกระดอก mid low นะครับ แล้วก็เสียงกลางนะก็จะเป็น P Audio สิบห้า นิ้ว แล้วก็ เอ็ม เอส นะสิบสอง เอ็ม เอส เป็นข้างกระดอกนะ กิฟขาดไปแต่สงกรานต์ยังไม่ได้เปลี่ยนวอยเลยนะ แหลมก็จะเป็นนี่แหลม เอ็น พี อี ดอกหนึ่งอบอ้อมหกนิ้ว หกเออขอไปหกนิ้วดอกหนึ่ง แหลมข้างกระดอกเอาอยู่ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะ เคยได้ยิน เอฟ ซี เงินคอมเมนต์มามันบอกว่าแหลม แหลมมันน้อยไปอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมจัดให้นะแหลมเนี่ย แบบซี่ซี่ซี่แบบฟังไม่รู้เรื่องกันไหมฮะ <laughs> นะ อ่ะ ครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เออเดี๋ยวเย็นๆผมจะมาถ่ายให้ชมแต่ว่าไม่ได้เปิดซาวแบบอัดหนักนะ จะเปิดแบบ ฟัง เรื่อยๆนะเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวจะจัดให้นะเออ ครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วย นะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ